พิพัฒน์ผนึกภาครัฐเอกชนลงนาม MOU หนุนจ้างงานคนพิการ เพิ่มโอกาสสร้างอาชีพมั่นคง วันที่ 6 มีนาคม 2568 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำสำหรับคนพิการ โดยร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ 21 แห่ง เพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการมีงานทำ มีรายได้ และสามารถใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจ โดยมีผู้บริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ผู้บริหารสถานประกอบการ 21 แห่ง พร้อมด้วยนายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายภุชงค์วรศรี ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน นายสันตินันตสุวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงแรงงาน นายสมชายมรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางาน ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ร่วมลงนามณห้องประชุมชั้น 5 กระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์กล่าวว่ากระทรวงแรงงานเดินหน้าสนับสนุนการจ้างงานคนพิการ ขยายโอกาสจ้างงานให้มากขึ้น ปี 2566 ถึง 2567 มีการจ้างงานคนพิการผ่านมาตรา 33 39,910 คน และหนุนมาตรการจ้างงานในภาครัฐ ขึ้นทะเบียนสิทธิการจ้างงานตามมาตรา 35 ปี 2567 19,954 คน ปี 2568 19,545 คน หน่วยงานภาครัฐจ้างเหมาคนพิการเพิ่มขึ้นจาก 58 คน 2567 เป็น 88 คน 2568 รวมทั้งเพิ่มตำแหน่งงานให้คนพิการในกระทรวงแรงงาน ซึ่งปัจจุบันมี 194 คนทำงานในกรมต่างๆ เช่น กรมการจัดหางาน 31 คน สำนักงานประกันสังคม 32 คน
ก็วันนี้ก็เป็นความร่วมมือ กับองค์การจัดหางานนะครับ กับอีก 21 บริษัทของภาคเอกชน ซึ่งวันนี้เรามา ลงนามใน MOU ในการที่จะจัดกิจกรรมในการที่จะบันทึกความเข้าใจว่าจะรับแรงงานเพื่อนๆที่เป็นคนพิการเข้าสู่สถานประกอบการ ก็ขอให้สถานประกอบการอื่นๆที่ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะ 21 บริษัทนะครับ ผมเชื่อว่าเรามีสถานประกอบการมากมาย ที่ปัจจุบันนี้ ได้รับเพื่อนๆผู้พิการเข้าไปทำงานในบริษัทของตัวเองอยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของ IT ผมเชื่อว่าคนพิการสามารถทำงานได้ ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราก็พร้อมที่จะไป ฝึกอบรมให้ในสิ่งที่ง่ายๆก่อน แล้วค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆ เข้าสู่ความเป็นมืออาชีพให้ได้ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดทำอย่างไรให้คนพิการเริ่มสตาร์ททำงานและไปสู่ความเป็นมืออาชีพเหมือนคนทั่วๆไป นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ
นายสมชายมรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า แนวทางต่อไปของกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางาน จะกระตุ้นสถานประกอบการให้รับคนพิการเข้าทำงานมากขึ้น แทนการส่งเงินเข้ากองทุน พร้อมส่งเสริมหน่วยงานรัฐจ้างคนพิการเพิ่มขึ้น และสร้างตำแหน่งงานที่เหมาะสม และพัฒนาทักษะคนพิการให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน รวมทั้งสร้างการจ้างงานที่มั่นคง และมีสวัสดิการที่เหมาะสม ช่องทางสมัครงานสำหรับคนพิการ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ แพลตฟอร์มออนไลน์ ไทยมีงานทำ ไทยมีงานทำ .doe.go.th หรือรถบริการจัดหางานเคลื่อนที่ และสายด่วน 1506 กด 2 หรือ 1694